สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีชาวเมถุนทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอต้าอีกแล้ว อ่า คลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายความรักของชาวเมถุน ลัคนาเมถุน ดาวศุกร์ดาวจันทร์เมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่วันที่นะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ท่านใดที่มาใหม่เนี่ยวันที่แม่หมอจะไม่เหมือนกับอาจารย์ท่านอื่นเนาะ แล้วก็ไม่เหมือนกับการนับวันที่ของโหราศาสตร์ไทยแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเข้ามาชมใหม่ๆแรกๆเนี่ยไม่ต้องงงนะคะ ราศีเนี่ยอาจจะมีการแบบเออไม่ตรงกับช่องอื่นอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็ ท่านใดชอบแม่หมอนะคะ อย่าลืมติดต่อแม่หมอนะคะ ติดตามแม่หมอด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ติดตามแม่หมอที่นั่นได้เพจหมอต้าไพ่ยิปซีและที่ปรึกษาปัญหาหัวใจ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แม่หมอต้าเนี่ยจะทำนายในคลิปเนี่ยจะมีแค่ความรักอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าติดต่อดูดวงในส่วนตัวเนี่ยแม่หมอดูได้ทั้งการงานการเงินความรักนะคะ อะไรพวกนี้แม่หมอดูได้หมดนะจ๊ะอ่ะทีเนี้ยมาเน้นหลักๆในเรื่องความรักของชาวเมถุนนะคะ อ่าไพ่ The Magician ขึ้นเอ่อเมถุนเนี่ย The Magician คือคนที่เป็นคนเอาใจเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถในการรับมือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรมานะคะ เป็นคนที่แบบจัดการได้เคลียร์ได้ เพราะว่าสังเกตว่า The Magician นะคะ นักปราชญ์คนนี้นะคะ คือเขามีทั้ง ถ้วยเหรียญดาบไม้เท้านะคะ ก็คือสามารถที่จะแบบรับมือได้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะคะ ดังนั้นถ้าในเรื่องของความรักแม่หมอมองว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่เอาใจคนเก่ง ตื้อเก่ง หรือเป็นคนที่จัดการปัญหาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะรับมือได้นะคะ เป็นคนทำงานเก่งด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถดีนะคะ สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณได้ไพ่สามเหรียญ เหมือนว่ามีเด็กน้อยนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีเด็กน้อยเข้ามาจีบเข้ามาพูดเข้ามาคุย คนโสดเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุย เพียงแต่ว่า เป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบยังไม่ได้ชัดเจน ยังไม่ได้คุยแบบจริงจังคบเป็นแฟนคือมาแอลอะลักษณะแบบเข้ามาคุยเข้ามาจีบแบบเป็นอย่างนั้นนะคะ พูดพูดคุยคุยแชทแชทอ่า แต่ว่าถ้าไม่ใช่มันมีคนสามคนนะคะ ความรักของคุณอาจจะมีแบบ บุคคลที่สามโผล่ขึ้นมาเนาะ แม่หมอรู้สึกเจ็บคอ ทำให้เมถุนเสร็จไม่รู้ราศีอื่นจะได้ทำหรือเปล่าเพราะรู้สึกเจ็บคอ อืมอดีตที่ผ่านมาตัวคุณได้เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยก็ เป็นลักษณะแบบ ต่อให้คุณมีแฟนหรือคุณไม่มีแฟนอ่ะ คุณก็รู้สึกเหงา ต่อให้คุณมีทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมอ่ะ คุณก็ยังเหงา เหมือนแบบ อะไรก็ไม่เติมเต็มของเติมเต็มจิตใจคุณได้ ตำแหน่งคนรักได้เจ็ด เจ็ด เอ่อ เจ็ดถ้วยนะคะ ตัวเขาเนี่ยเป็นคนมีตัวเลือกเยอะนะ หรือตัวเขาเนี่ยกำลังดูหลายๆคน ดูคุณ ดูข้อดีข้อเสียคุณ ดูข้อดีข้อเสียของคุณกับคนอื่น อะไรอย่างนี้ อ่า ถ้าคนโสดนะคะ ก็อาจจะแบบคนที่คุณคุยด้วยเนี่ย เขาก็เหมือน เขาก็มีหลายๆคนเข้ามาคุยกับเขาเหมือนกัน แต่ถ้าคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย อาจจะมีคนเข้ามาหาคนรักคุณนะ อ่า อาจจะมีเข้ามา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เลือกอะไรเลยนะ ไพ่มันเป็นแค่ว่ามีคนเข้ามาเป็นคนแบบมีตัวเลือกเยอะนะ ทีนี้อุปสรรคและปัญหานะคะ ได้ไพ่ Strength แล้วก็ เจ็ดดาบ เออ ห้าดาบค่ะ คือคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณหนัก คุณต้องอดทนเยอะ รู้สึกว่ามันแบบ มันหนักเหลือเกิน แล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือคุณ ความรู้สึกเหมือนคุณโดนทอดทิ้งด้วย ไม่ว่าคุณจะรับมือทำทุกสิ่งทุกอย่างขนาดไหนเนี่ย คุณก็ยังรู้สึกว่า เอ้ย มัน มัน มันก็เหนื่อยอะ เออ แล้วคุณทำได้คือคุณต้องใจเย็นๆ นิ่งๆ แต่บางทียิ่งนิ่งแล้วคุณยิ่งโดนเอาเปรียบ เออ ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ได้ไพ่สิบดาบกับ The Fool สิบดาบก็รู้สึกหนักค่ะ รู้สึกเจ็บจังเลย เจ็บเยอะ เจ็บมาก รู้สึกเหมือนโดนแทงข้างหลัง รู้สึกหนัก รู้สึกจุก แต่ว่าใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่า มันสุดเกินแล้วอะ ฉันไม่อยากจะรับตรงนี้แล้วอะ ฉันอยากแบบ เออ ฉันอยากปล่อยมันไป ฉันอยากเริ่มต้นกับชีวิตฉันใหม่ ฉันไม่อยากจะถือสาอะไรแล้ว The Fool นะคะ คือรู้สึกแบบ เออ อยากจะปล่อยวาง ไม่อยากจะถือสาระอะไรแล้ว หรือบางทีเนี่ย อาจจะมีเด็กน้อยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกว่า อ่า ไม่อยากผูกมัดอะ เออ เป็นอิสระ เป็นโสดได้หมดนะคะ ปัจจุบันได้สามดาบ สิ่งที่รอคอยอะ ไม่ค่อยโอเคนะ เพราะติดสามดาบคือมันจะผิดหวังอะ มันจะมีเรื่องให้แบบ เอ่อ ผิดหวังจากการเสียใจจากการรอคอยนะคะ จากสิ่งที่คุณสูญเสียไปกระทันหันฉับพลัน มีราชินีถือไม้เท้าบางท่านเนี่ย อาจจะมีมือที่สามเข้ามา แล้วคนคนนี้เป็นคนที่แบบแรงนะคะ แรง หรือตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะ take action ละ พยายามจะทำให้มันดีที่สุดละ ในสิ่งที่คุณรอคอย แต่มันขึ้นสามดาบคือมันขึ้นผิดหวังขึ้นมา อืม แล้วอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คนโสดจ๊ะ ระวังพวกพ่อม่ายหรือพวกที่แบบ มีตำหนินะ หรือแม้แต่คนที่มีเจ้าของแล้วนะ อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าเข้ามา เช็คให้ดีๆว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า เช็คให้ดีๆนะ เพราะว่าติด Devil แล้วติดไพ่ The Empress เหมือนเป็นแบบ มือที่สาม แล้วก็จะเข้ามาหาคุณหรือตัวคุณรู้สึกว่าบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับมือที่สามและรู้แล้วรู้ความจริงละ แล้วเหมือนเขาอะยังไม่ยอมปล่อยคุณไปเพราะอะไรเพราะติด Devil เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆนะคะ แต่ใจคุณคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณไม่โอเคอ่ะคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะคุณอยากไปอ่ะคุณไม่ไม่ไม่ค่อยไหวกับ ตรงนี้นะเพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้บางคนนะคะที่พวกมีมีเจ้าของแล้วอะไรพวกนี้เข้ามาเนี่ยเขาไม่ยอมเลิกกับคนคนนี้ง่ายๆนะคะ แม้ว่าเขาจะเหมือนว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณมากเด็กถือไม้เท้าดูเหมือนจริงจัง ดูเหมือนจะจริงจังนะคะแต่ว่าเช็คให้ดีๆนะเช็คให้ดีๆแม่หมอเตือนคุณแล้วนะ คือเหมือนเขาจะจริงจังกับคุณอะแต่เขาจะไม่ยอมเลิกกับฝ่ายนั้นอ่าหรือบางเคสนะคะคนที่แบบความรักไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มือที่สามอะไรนะคะ คนรักคุณอาจจะงานยุ่งก็ได้ค่ะเดวิลเป็นได้ทั้งความรักเป็นได้ทั้งเซ็กมันคือรักโลภโกรธหลงมือที่สามได้หรือหมายถึงแบบ คนรักคุณเนี่ย ภาระเยอะตัวคุณก็ภาระเยอะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณหนักคุณเหนื่อย อ่าแล้วก็อยากจะปล่อยวางอะไรพวกนี้ไปนะคะ คือหกดาบคือรู้สึกว่าฉันไม่อยากอยู่ตรงจุดนี้ฉันอยากไปไหนก็ได้ฉัน ตรงนี้มันปัญหาภาระมรสุมชีวิตฉันเยอะคุณรู้สึกคุณอยากไปดีกว่าอืม อ่ะมาดูไพ่สรุปนะคะใบแรกคิงถือถ้วย เจ็ดไม้เท้าหนึ่งถ้วยแล้วก็สี่ถ้วยมีคนเข้ามานะคนโสดมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ หรืออาจเป็นคนที่แบบพูดจาดีคารมดีนุ่มนวลดูอบอุ่นคืออาจจะเป็นพ่อไม้ก็ได้ อาจจะเป็น คนมีตำหนิคนมีปมมีความรักอะไร ก็ตามในอดีตในใจพ่อไม้พวกนี้จะค่อนข้าง ได้ทีนี้เขาเข้ามาแต่ว่าคุณไม่เปิดใจนะจ๊ะคนโสดจ๋าไม่เปิดใจนะมีเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าคุณจะมีคนในใจอยู่แล้ว คนที่เข้ามาคนนี้คุณก็เลยแบบคุณไม่คุณไม่เปิดใจ แต่จะบอกว่าคุณไปรออะรอสิ่งที่มันแบบมันอยู่ไกลเกินเอื้อมอะเห็นปะ มันก็เลยแบบ ทำให้สิ่งที่คุณรอมันยังไม่ได้มันยังไม่สมหวัง อาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้นะคะสิ่งที่รอคอยแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียด คุณกังวลคุณเศร้าคุณผิดหวังนะคะมีนะคะสิ่งดีๆเข้ามานะคะเนี่ยนะคะสวรรค์นะก็คือแบบเป็นรูปมือก้อนเมฆนะคะสวรรค์เนี่ยเขาก็ส่งถ้วยมาให้คุณ แต่คุณคุณไม่เอาคุณเมินอาจจะมีคนเข้ามาแล้วคุณไม่เอาส่วนคนมีคู่นะคะ ส่วนคนมีคู่นะรอคอยอะไรอยู่เบื่อหน่ายจากคนรักจังเลยคนรักเขาอาจจะไม่ใช่คนหวานนะเขาเป็นคนนุ่มนวลเป็นคนที่แบบ เอ่อ ไม่ค่อยแสดงออกความรักสักเท่าไหร่อาจจะขี้อายก็ตามแต่นะ แต่ว่าก็คือว่า เขาก็รักแหละเพราะมีหนึ่งถ้วยก็เป็นความรักนะคะหนึ่งถ้วยหยิบยื่นความรักมาให้อ่ะ แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากได้คนผู้ชายที่เอาใจผู้ชายน่ารักผู้ชาย take care อะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนโสดนะส่วนแบบถ้าเป็นผู้ชายล่ะ คุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณก็เหมือนว่าคุณจะไม่ค่อยอยากจะแสดงออกความรักอะไรสักเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะมีความรักมีความรู้สึกดีๆให้เขา แต่ว่าคุณอ่ะก็ยังไม่กล้าที่จะแบบ แสดงอะไรออกไป เพราะว่าคุณอาจจะเคยผิดหวังมีปมกับการแสดงความรักอะไรออกมา แล้วก็เลยทำให้คุณแบบไม่อยากจะแสดงความรักอะไรออกมาเยอะเนาะ อ่ะทีนี้มาดูไพ่ Oracle ใบแรก Deception เนี่ยค่ะ คือการไม่แสดงออก ก็คือแบบก็ไม่แสดงออกความรู้สึกที่แท้จริง และต่างคนต่างไม่แสดงความรักซึ่งกันและกันนะคะ ไม่แสดงออกนะคะ เป็นคน ราชินีเหรียญแล้วก็เด็กถือเหรียญคือ ไม่แสดงออกด้วยกันทั้งคู่ ต่างคนต่างหยิ่งต่างนิ่งนะคะ ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็เลยแบบ เหมือนกับว่ามีอะไรไม่ได้คุยกันตรงๆอะค่ะ เออ เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึก อีโก้เยอะนะ ทั้งคุณและคนรักนะคะ หรือคนที่คุณแอบชอบอยู่อาจจะเป็นเด็กน้อยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนแบบ ธาตุดินมังกรพฤษภกัน ไพ่เด็กขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สามใบ สี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบ อาจจะเกี่ยวข้องกับเด็กน้อยหรือเปล่าคะ คนอายุน้อยกว่า คือไม่แสดงออกอารมณ์ความรู้สึกอะไรด้วยกันทั้งคู่ ก็เลยแบบ ก็บางทีก็ไม่รู้จะคุยยังไงนะ คุณก็ไม่พูดเขาก็ไม่พูดนะคะ มันก็เลยกลายเป็นแบบความไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ ใบต่อไป chemistry เขาเรียกว่ามีแรงดึงดูดนะคะ มันมีเหมือนมีเคมีที่มันตรงกันอะ อืม ได้ไพ่ถ้วยด้วยกันทั้งคู่ก็อ่อนไหวนะคะ อารมณ์จริงๆเหมือนคุณกับเขาอารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวด้วยกันทั้งคู่นะคะ ใบต่อไป wedding อ่า เกี่ยวอาจจะเกี่ยวข้องกับการแต่งงาน เอ่อ ตัวคุณนะคะ ได้ Major Arcana ทั้งคู่เลย Temperance แล้วก็ The Lover นะคะ ตัวคุณก็อาจจะลังเลแต่งไม่แต่ง ตำแหน่งคนรักคือได้ไพ่ Temperance ก็แบบว่า เออ รอก่อน รอเรื่องแต่งก่อน รอไปก่อน ตัวคุณก็เอาไงดีแต่งไม่แต่ง คุณอาจจะเป็นคุณเองที่มีบุคคลที่สามเข้ามา อาจจะเป็นคุณเองที่แบบ มีคนให้เลือก หรือมันเป็นไพ่แบบการลังเลอะค่ะ เออ ลังเล ตำแหน่งคนรักได้ Temperance เนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะได้แต่งกับคนเก่านะ จากที่ไม่แต่งอะ อืม อ๋อ มีไพ่ เอ่อ Temperance อาจจะหมายถึงชาวราศีธนูนะ อ่า มีไพ่ The Lover ชาวราศีเมถุนนะคะ ที่แม่หมอเจอนะ The Devil ชาวราศีมังกร The Star ราศีกุม Strength ราศีสิงห์นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวแบบ ห้าหก ราศีนี้ นะคะ โอเคเนาะ ก็อันนี้เป็นคลิปคร่าวๆนะคะ ของความรักของชาวเมถุนประจำเดือนมิถุนายนเนาะ ถ้าใครชอบแม่หมอก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe แม่หมอด้วยนะคะ ท่านใดอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวติดต่อที่ Facebook หมอตาพายิปซี และที่ปรึกษาปัญหาหัวใจ นะ วันนี้แม่หมอก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามนะ สวัสดีค่ะ